แอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ในรายการสยามเช็คอินค่ะ ตอนนี้นะคะแอนนาอยู่ที่ SIAM PARAGON ค่ะ การที่แอนนาเป็นนางงามนะคะ ทุกคนเราก็ต้องคู่ควรกับเครื่องประดับจิวเวลรี่และนาฬิกาอยู่แล้วค่ะ อย่างตัวแอนนาเองนะคะ ก็มีประสบการณ์มากมายในการเดินแบบเครื่องประดับจิวเวลรี่และนาฬิกาค่ะ กับงาน SIAM Paragon Watch and Jewelry Expo 2024 มหกรรมงานแสดงนาฬิกาและเครื่องประดับครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี โดยปีนี้เรามาในคอนเซปต์ The Phenomenon of Time Pieces ชวนสัมผัสปรากฏการณ์เหนือระดับแห่งกาลเวลาและเครื่องประดับชิ้น Masterpiece จะมีชิ้นไหนเรือนไหนที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้บ้าง วันนี้แอนนาจะพาไปชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่แบรนด์เครื่องประดับเพชรและอัญมณีระดับพรีเมียมค่ะ ที่มีชื่อเสียงยาวนานมากกว่า 5 ทศวรรษอย่าง Blue River ค่ะนำเสนอเครื่องประดับอัญมณีนะคะ สุดพรีเมียมให้กับเหล่า Jewelry Lover ได้สัมผัสกันค่ะ ทุกคนคะแอนนาอยากจะนำเสนอนะคะ เพชร2วงที่สะดุดตาสุดๆเลยตอนเข้าร้านนี้นะคะ วงแรกนี่ค่ะ Tricolor Diamond Ring นะคะ เป็นเพชรนะคะ ที่บอกถึงความหมาย 2 ขั้นด้วยกัน เส้นที่เป็นเพชรเนี่ย2เส้นเคียงคู่กันไป สะท้อนให้เห็นนะคะว่าคนที่คุณมอบให้เนี่ยจะเป็นคนที่คุณรักไปตลอดนิรันดร์รวมถึงนี่เลยเป็นเพชรสีชมพูรูปหัวใจตรงนี้นะคะ กับเพชรสีเหลืองเนี่ยสื่อถึงความมั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเอง และอีกวงหนึ่งนะคะ Five Diamond Ring ค่ะทุกคน แหวนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเพชรทั้งหมด 5 สีด้วยกัน ซึ่งเพชรทุกเม็ดนะคะ จะได้ใบ cer จากสหรัฐอเมริกาค่ะว่าเป็นเพชรของแท้ค่ะ แล้วก็แหวนนี้นะคะ ยังมีใบ cer อีกด้วยว่าทั้งขนาดรูปทรงและสีนะคะ ตามมาตรฐานค่ะทุกคน รังสรรค์ของขวัญสุดล้ำค่ามอบแด่คนที่คุณรัก ด้วยเครื่องประดับเพชรและอัญมณีที่ Blue River ชั้น M SIAM PARAGON มาต่อกันที่ร้าน Jasmin เลยค่ะ จิวเวลรี่นะคะที่อยู่กับไทยมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขามีคอลเลกชันใหม่ค่ะ The Style โดยได้ iconic อย่างต้าเหนิงกัญญาวีมาเป็น Friend of Jasmin คนแรกในรอบ 50 ปีค่ะ ภายใต้คอนเซปต์นะคะก้าวผ่านทุกช่วงเวลาอย่างมั่นคง โดยเรายังคงความเป็นตัวเองไว้ในทุกย่างก้าวของการเดินทาง มาเริ่มกันที่ Style Earrings นะคะทุกคนทำมาจาก white gold นะคะ 18K ด้วยกันค่ะ Earrings เนี่ยเหมาะสำหรับการใส่รูเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าพอทุกคนเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่า เอ๊ะ ใส่3รูหรือเปล่าอ่ะ เป็นดีไซน์ที่เก๋มากเลยนะคะ นี่ค่ะในคอลเลกชันเขานะคะยังมี The Stripe Bracelet อีกด้วยนะคะ แต่ละเส้นนะคะทำจาก White Gold 18K เหมือนกันค่ะ เราสามารถใส่ข้อมือนะคะ ให้ดูโดดเด่นได้ หรืออยากจะเปลี่ยนสไตล์นะคะ สามารถนำทั้งสองเส้นมาต่อกันเป็น choker ได้ ตอบโจทย์สายแฟร์คนที่ไม่ชอบอะไรจำเจมากๆค่ะ ทุกคนคะมาค้นพบสไตล์ที่ใช่ได้นะคะ ที่ร้าน Jasmin ค่ะ SIAM PARAGON ชั้น 1นอกจากจิวเวลรี่แบรนด์แล้วนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือนาฬิกา จะมีแบรนด์ไหนรุ่นไหนกันบ้าง ตามแอนนามาได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะแอนนาอยู่กับแบรนด์นาฬิกาสุดหรูจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ MAURICE LACROIX นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาได้เผยโฉมคอลเลกชันนาฬิการุ่นใหม่นะคะ อย่าง Pontos S Diver Bronze ค่ะ นาฬิกานี้นะคะเป็นนาฬิกาดำน้ำค่ะ มาพร้อมกับสายนาฬิกานะคะวินเทจสีน้ำตาล พร้อมกับตัวเรือนสีบรอนซ์ค่ะ ให้ลุคสุดชิคค่ะ ตามสไตล์คนในเมืองที่ชีวิตข้างหน้าเนี่ยกำลังเดินไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวันค่ะ นาฬิกาดำน้ำที่ผลิตจำนวนจำกัด 888 เรือนทั่วโลก มาในตัวเรือนบรอนซ์นะคะ ขนาด 42 มิลลิเมตร พร้อมหน้าปัดสีดำกับเข็มแสดงเวลาและ marker ในโทนสีทองค่ะ ผนวกด้วยการแต้มสารเรืองแสง Super LumiNova นะคะ ให้รูปลักษณ์ที่ดูสบายๆ และเท่ได้อย่างโดดเด่น นาฬิการุ่น Pontos S Diver Bronze นะคะ เข้าไทยเพียง 15 เรือนเท่านั้นค่ะ สามารถเข้ามาเป็นเจ้าของนะคะ ได้ที่ MAURICE LACROIX ค่ะ SIAM PARAGON ชั้น M ราคา 98,900 บาทค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าต้องรีบมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเข้าในร้านเพียงแค่ 10 เรือนเท่านั้นค่ะ ยังไม่จุใจกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนนานะคะ จะพาทุกคนไปเจออีกแบรนด์หนึ่งค่ะ ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ถูกใจคอนาฬิกาเหมือนกันกับแบรนด์ Garmin ค่ะ เขานะคะได้ออกนาฬิการุ่นใหม่สำหรับนักกอล์ฟมาค่ะ กับรุ่นที่ชื่อว่า Mark Golfer Carbon Edition ค่ะ ตัวเรือนและสายนาฬิกาค่ะ ขึ้นรูปมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ผสาน 130 ชั้น แข็งแรงทนทาน และเป็นคอลเลคชัน Mark ค่ะ ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดที่เคยมีมาค่ะ มาพร้อมหน้าจอสัมผัส AMOLED ค่ะ สีสันสดใสและเลนส์กระจก sapphire ทรงโดม ช่วยให้นักกอล์ฟนะคะ เตรียมความพร้อมในการออกรอบได้อย่างมั่นใจ ด้วยข้อมูลสนามกอล์ฟนะคะ ที่โหลดไว้แล้วกว่า 43,000 แห่งทั่วโลก มาพร้อมกับฟีเจอร์แคดดี้เสมือนจริงค่ะ Mark Golfer Carbon Edition ค่ะ ราคา 115,990 บาทค่ะ พร้อมให้นักผจญภัยและนักกอล์ฟนะคะ ในชาวไทยเนี่ยได้จับจองกันแล้วค่ะ ที่แบรนด์ Garmin SIAM PARAGON ชั้น 3 ค่ะ
ช่วง Hot Item
Watch Clinic International เปิดประสบการณ์ใหม่กับบริการ Watch Spa ที่สุดของ Watch Wellness ให้ยืดเวลาชีวิตการใช้นาฬิกาที่คุณรัก ให้กลับมาสดใสสวยงามเหมือนมีชีวิตใหม่อีกครั้ง ด้วยแพ็กเกจพิเศษ Watch Spa สำหรับนาฬิการะบบ Quartz ที่มีให้เลือก 3 แพ็กเกจเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ นอกจากนี้ยังสามารถดูแลนาฬิกาที่คุณรักด้วย Watch Accessory สุดพรีเมียมจาก D Watch Cafe แห่งแรกในเมืองไทยกับ Watch Winder กล่องหมุนสำหรับเก็บนาฬิการะบบ automatic สีใหม่ที่จะเปิดตัวครั้งแรกในงาน Siam Paragon Watch and Jewelry Expo 2024 นี้ รองรับนาฬิกาทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ทำงานด้วยระบบมอเตอร์หมุนคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น สามารถตั้งค่าการหมุนต่างๆได้ 3 ทิศทาง มาพร้อมการรับประกัน 1 ปี พบกับบริการจาก D Watch Cafe ได้ที่ชั้น M ฝั่งนอร์ท SIAM PARAGON ครับ
เดินพาเพื่อนๆนะคะ ชมเจวเวลรี่และนาฬิกานะคะ จนใกล้หมดแรงแล้ว ก่อนที่เราจะลากันนะคะ เราพาทุกท่านมาเติมพลังกันก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแอนนาอยู่ที่ชั้น 4 โซน Food Passage ค่ะ อยู่หน้าร้านขนมหวานแนวใหม่ที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มค่ะ กับร้าน8อัดเป็นร้านขนมหวานของคนไทยที่ทำเพื่อคนไทยแบบจริงใจสุดๆค่ะ
ช่วง Tasty Time
และข้างหน้าแอนนานะคะ คือเมนูสุดพิเศษจากร้าน 8 อัดค่ะ เรามาเริ่มด้วยเมนูแรกนะคะ เมนูที่แอนนาอยากจะ present ทุกคนมาก เมนูโตนดยกล้อนะคะ ทุกคนกาแฟนมผสมกับน้ำตาลโตนดค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของเขานะคะ คือนี่เลยค่ะ แก้วกาแฟทานได้ Amazing มากนะคะ เป็นแก้วกาแฟนะคะ ที่ทำมาจากธัญพืชค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ครึ่งนึงเนี่ยจะโรยด้วยผงน้ำตาลโตนดค่ะ และอีกครึ่งนึงนะคะ จะโรยด้วยถั่วอัลมอนด์นั่นเอง แล้วก็มีทองคำเปลวค่ะทุกคน ต่อกันด้วยเมนูถัดไปนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นโตนดข้าวเหนียวหมากม่วงค่ะ โดยเมนูนี้นะคะเขาเนี่ยจะใช้ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ปั่นรวมกับข้าวเหนียวมูนแล้วก็ใช้น้ำตาลโตนดนะคะปั่นรวมกันไปนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยมะม่วงสุกเครื่องดื่มอีกหนึ่งอย่างของเรานะคะโตนดองุ่นแดงค่ะทุกคน ในเมนูเครื่องดื่มของเขานะคะ เราใส่แค่น้ำตาลโตนดน้ำตาลจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ เรามาต่อด้วยขนมหวานนะคะคอฟเฟิลตาลโตนดนะคะ ไฮไลท์ของเขานะคะจะเป็นหม้อแกงชีสเค้กน้ำตาลโตนดนะคะ มีทั้งหมด 4 รสชาติด้วยกัน จะใช้น้ำตาลโตนดนะคะ มาผสมค่ะเข้ากับชีสเค้กของทางญี่ปุ่นค่ะ แต่ถ้าใครนะคะฟังแอนนาไม่ทันนะคะ แล้วอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันจะทานถูกหรือทานผิดยังไงนะคะ ทางร้านนะคะมีวิธีการทานให้ค่ะ กลิ่นหอมมาก ใครที่สนใจนะคะ อยากทานกาแฟแล้วก็รักโลกไปด้วยนะคะ เป็นกาแฟแบบใหม่ผสมน้ำตาลโตนดมาลองทานได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ทานแก้วด้วยค่ะ มีความไทยและความชีสเค้กอะเข้าด้วยกันมันอร่อย มันละมุน มันนุ่ม มันหวาน มันหอมมาก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ พาทัวร์กันแบบจุใจเลยค่ะสำหรับคนที่รักนาฬิกาและเครื่องประดับนะคะ สามารถตามมาชื่นชมเรือนเวลาระดับ masterpiece นะคะ และเจวเวลรี่แบรนด์ดังได้ในงาน Siam Paragon Watch and Jewelry Expo 2024 ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีข้อเสนอดีๆ อีกเพียบเลยสำหรับวันนี้นะคะ แอนนาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย